วันนี้นำเสนอ จตุคาม ที่สมเด็จโตท่านสร้างเอาไว้ ฝากกรุวัดพระแก้ว พุทธลักษณะ คล้ายกับปี30นำไปทำเป็นแบบอย่าง สวยงดงามมากของสมเด็จโต ลงรักปิดทองครับ อีกองค์เป็นแบบที่รุ่นโคตรเศรษฐีนำไปทำใหม่ แต่ของสมเด็จโต เส้นสายลวดลายนูนเด่นชัด ลงรักปิดทองไว้ พุทธลักษณะ สวยงาม น่าเกรงขามมาก พุทธคุณสูงยิ่งนักแล ทั้งสององค์เลยครับ สาธุ สาธุ สาธุ